อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็มาทำคลิปไกด์ Ganyu นะฮะ มีคนขอร้องมาบอกว่าเอ้ยพี่ช่วยทำคลิปไกด์ Ganyu ให้หน่อยครับ ได้เลยอ่ะถ้างั้นเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า Ganyu นะฮะสำหรับ ID เริ่มต้นเป็นตัวละครที่เหมาะกับ การเริ่มต้น นะฮะ ใครที่เวล1ถึง45เนี่ยถามว่าพี่ผมจะเอา Ganyu มาเป็นตัวแบก ID ได้ไหมช่วงต้นเกม ผมตอบเลยว่าได้ครับ แต่ว่า Ganyu มีจุดอ่อนอยู่ข้อหนึ่งครับ ก็คือเวลาเจอตัวเฮริชูที่เป็นโล่ไม้ โล่ไม้นะ โล่ไม้ โอเคไหม เฮริชูโล่ไม้นะครับ มันสามารถป้องกัน damage จาก Ganyu ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราเอาน้ำไปแปะมอนก่อน ถ้าเราเอาน้ำไปแปะมอนก่อนนะฮะ มันจะทำให้เฮริชูไอโล่ไม้เนี่ยฮะ เฮริชูโล่ไม้เนี่ยนะ ผมหาก่อนนะ เฮริชูโล่ไม้ เฮริชูโล่ไม้อยู่ไหน เดี๋ยวหาก่อน เฮริชูโล่ไม้มันจะบล็อกเราไม่ได้ครับ นี่ไอ้นี่คือเฮริชูโล่ไม้ โอเคป่ะ เฮริชูโล่ไม้เนี่ย เวลายิงน้ำแข็งไปโดนโล่มันเป้ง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 ตลอดเลยฮะ แต่ถ้าเกิดเรามีน้ำไปแปะมันเมื่อไหร่ปุ๊บ เฮริชูโล่ไม้ก็ตีเข้าได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีทักษะเทคนิค combo ด้วยนะ เพราะฉะนั้น Ganyu ก็จะเป็น Ganyu หนึ่งน้ำหนึ่งน้ำอาจจะเป็นพวก โมนา บาบาร่าอะไรช่วงต้นเกมเนาะเป็น Ganyu บาบาร่าเนาะแล้วก็ตามด้วยไฟตัวหนึ่งอาจจะเป็นเซียงหลิง อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวโล่ตัวโล่อาจจะเป็นดิโอนาอะไรเงี้ยตัวโล่ครับเพื่ออะไรฮะเพราะเวลาที่เราเล่น Ganyu ฮะปัญหาคือเวลาที่เราเล่นปุ๊บมันจะมีมอนปลาหินมาวิ่งชนเราวิ่งชนเรากระแทกเรากระเด็นกระเด็นอะไรอย่างงี้นะฮะมอนมันกระเด็น มอนมันชนเรากระเด็นฮะ knockback ทำให้เวลาเราชาร์จตีอะฮะเวลาเราชาร์จตีนะ แม่งเรากระเด็นเว้ยแล้วหลุดจากการชาร์จตีเฉยเลยอะไรเงี้ยขัดจังหวะ skill เราขัดการโจมตีของเราอะไรเงี้ยทำให้ damage เราแบบเอื่อยเฉอย นะฮะเล่นไม่ได้ทีหนึ่งโดนขัดตลอดอะไรเงี้ย เพราะงั้น Ganyu ต้องมีโล่นะครับ โอเคไหม อ่ะโอเคครับต่อไปก็ เวล1ถึง45นี่ทำไงบ้างครับ Ganyu นะทำของยังไงดีเริ่มต้นจากอาวุธนะ อาวุธนะ ID เริ่มต้นนะฮะ สมมุติผมเป็น ID เริ่มต้นนะอาวุธที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นธนู Messenger ครับอ้าวทำไมถึงเป็นธนู Messenger ข้อดีของธนู Messenger เลยคือมี orb เป็น orb ความแรงคีเห็นไหมครับ เป็น orb ความแรงคีนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอฟเฟกก็คือหากชาร์จโจมตีนะฮะโดนจุดอ่อนนะจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 100% ของพลังโจมตี ซึ่งความเสียหายนี้นับเป็นความเสียหาย critical โอเคไหมหนึ่งครั้งเกิดได้10วิเกิดขึ้นได้ประมาณสัก10วิต่อ1ครั้งนะครับ นี่คือธนูแนะนำสำหรับเริ่มต้น แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่า เอ้ยพี่ผมใช้ธนูนี้ละโอเคว่ะ ใช้ไปสักพักนึงแล้วเอ้ยพี่ผมต้องการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งอะ ถ้างั้นอันนี้เลยฮะ Prototype Prototype เป็นธนูที่เหมาะนะฮะโอเคไหมสำหรับใครที่ไม่มีธนูใช้ใส่ธนู Prototype ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการเอ้ยพี่ผมรู้สึกว่ามีธนูอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเว้ยผมไปเจอมา มีคนแนะนำผมมาเว้ยมันก็คือธนูฮานามิ <laughs> ธนูอะไรไม่รู้ชื่ออะไรวะ ธนูของอินาซึมะครับ เป็นธนูของอินาซึมะใครที่ craft ธนูอินาซึมะได้แล้วก็ ไป craft ได้นะฮะเผื่อใครสนใจอยากใช้เนาะแต่ถ้าใครที่บอกว่าเอ้ยยังไม่ได้แบบแปลนธนูอันนั้นมาก็ใช้ธนู Prototype ใช้ได้ครับ ผมพาไปดู ธนูฮานามฮาชื่ออะไรวะ ฮาฮาอะไรเนี่ยแหละ ฮาฮาอะไรเนี่ยสักอย่าง ฮาฮาอะไรวะฮา ฮาหาฮาฮาหาป่ะ ฮามายุมิธนูฮามายุมิ ข้อดีของธนูฮามายุมิก็คือมีออฟรองมาโจมตีฮะ แล้วก็การโจมตีปกตินะฮะแล้วก็ชาร์จโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 12% นะครับแล้วก็เมื่อตัวละครมีฟื้นฟูเขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่าอะไรมีพลังงานธาตุเต็ม 100% คือ ulti พร้อมใช้งานแต่เราไม่ใช้เราชาร์จยิงเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเนาะ เอฟเฟกต์สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 100% อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคไหม ใครที่ได้ธนูนี้มาใช้ก็ใช้ธนูนี้ก็ได้นะฮะส่วนตัวแล้วผมใช้ Prototype ขัด5ฮะ ผมมี Prototype ขัด5แล้วผมก็เลยบอกเอ้ยช่างแม่งกูไม่ craft แล้วอันเนี้ย นะครับใครที่อยากจะใช้อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะถ้าใครแบบว่าไม่มีธนูใช้นะใช้ได้2อันมีธนู Prototype กับธนูฮามายุมิ สำหรับคนที่ไม่มีฮามายุมิใช้ Prototype แต่ถ้าเกิดมีให้เลือกระหว่างเอ้ยพี่ผมจะเลือกอะไรดีระหว่าง Prototype กับฮามายุมิผมจะเลือกฮามายุมิโอเคป่ะเพราะเวลาเราชาร์จยิงเนี่ยบางคนแม่งไม่ได้ยิงโดนหัวหรอกไม่ได้เล็งหัวเล็งอะไรหรอกแม่งเล็งพื้นบางคนเล่นเล็งพื้นเว้ยเวลาเล็งใช่ป่ะหลายคนเป็นเหมือนกันเล็งหัวแม่งไม่ค่อยโดนเล็งพื้นดีกว่าง่ายดีใช่ป่ะ ผมรู้ว่าคุณก็เป็นถ้างั้นเอาเป็นฮามายุมิ เพราะงั้น ใครที่มีฮามายุมิใช้ฮามายุมิ ใครที่ไม่มีฮามายุมิใช้ Prototype โอเคป่ะ ตามนั้นเลยนี่คือ ID เริ่มต้น ต่อไป ID เริ่มต้นเนี่ยควรทำของไงดีอะพี่ ID เริ่มต้น Artifact ID เริ่มต้นทำของยังไงเหรอครับก่อนอื่นเลยนะฮะเวล1ถึง45นะ ถ้าเกิดไปไม่ได้พยายามหา Wanderer Tube มาใส่ <laughs> แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็นี่ฮะเซต Berserker ครับ ใส่ Berserker ไปเลยฮะเป็น2 Berserker 2 Resolution of Sojourner อันนี้คือเซต Resolution of Sojourner นะใส่2ชิ้นนะครับหรือไม่ก็ใส่4ชิ้นก็ได้ใส่2หรือใส่4ก็ได้ถ้าเกิดใส่4ได้จะดีมากนะฮะ ใส่2ชิ้นเพิ่มพลังโจมตีใส่4ชิ้นเพิ่มอัตราฮิของการชาร์จโจมตีซึ่งเหมาะกับ Ganyu มาก นะฮะผมแนะนำ ID เริ่มต้นนะฮะใส่เป็น4ชิ้นไปเลยก็ได้แต่ถ้าใครหาไม่ได้ก็2 Berserker 2 Resolution ก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ใส่อะไรก็ได้ขอแค่โจมตีมันเยอะๆนาฬิกาออฟหลักโจมตี ถ้วยก็ใส่เป็นโบนัสน้ำแข็งไม่ก็โจมตีโอเคไหม ถ้าไม่มีโบนัสน้ำแข็งก็ใส่โจมตีไปก่อน เน้นออฟเป็นอัตราคีแรงคีหัวใส่เป็นความแรงคี เน้นอัตราคีแรงคีไปตรงหัวเนาะ ท่องไว้ในใจช่วงต้นเกมโจมตีอัตราคีแรงคี3 ออฟเนาะ ต่อไปควรจะดันพรสวรรค์ยังไงดีพรสวรรค์นะฮะเน้น skill ที่1เป็นหลักนะครับสำหรับ Ganyu นะ ทีนี้ก็ประมาณนี้เนาะนี่สำหรับ ID เริ่มต้นเวล1ถึง45เนาะเวล1ถึง45โอเคไหมครับ แล้วต่อไปควรทำยังไงต่อไปเวล45ขึ้นไป ID กลางเกม ID กลางเกมถึง end game เช่นเดียวกันฮะ เวล45ถึง55ผมบอกไปทุก ID แล้วว่าเวลาคุณฟาร์ม flag คุณควรฟาร์มยังไงครับ ลงดัน Artifact ชิมิโนะ Emblem เวล45ถึง55เพราะอะไรฮะเพราะว่าเราจะได้เอาของมาลงกับพวกตัวละครพวกอะไรอะ พวกตัวละครซิงชิวเซียงหลิงเบเนตอะไรพวกนี้เราจะได้ของมาลงกับพวกนี้โมนาเนี่ยฮะเราจะได้ของมาลงพวกนี้เพราะว่าเราจะได้จัดตี้ลงพวกปาร์ตี้ฟาร์มของปาร์ตี้ลง Abyss ปาร์ตี้ลงดันอะไรเงี้ยฮะ พวกนี้ต้องได้ใช้อยู่แล้วพวกตี้ National นะฮะ เพราะงั้นเวล45ถึง55เนี่ยเป็นช่วงตี้ในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตี้เพื่อฟาร์มของสร้างตี้เพื่อลง Abyss นะฮะเพราะงั้นชิมิโนะ Emblem เป็นตัวอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุด แล้วทีนี้อ้าวเฮ้ยพี่แล้ว Ganyu ผมอ่ะผมไม่ทำของ Ganyu เหรอทำครับเราแค่เอาออฟเกลือๆที่เราได้มาจากไอชิมิโนะ Emblem นั่นแหละเอาออฟเกลือๆมาฮะแล้วไงต่อครับ หลอมเป็น Wanderer Tube ครับ หลอม Wanderer Tube ฮะนี่ฮะ Wanderer Tube นะฮะหลอมเลยฮะหา flag เกลือหลอมนะฮะหลอมหลอมหลอมไปฮะหลอมไปหลอมไป หลอมไปฮะหลอมไปเรื่อยครับหลอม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 ไปเนี่ยออฟเกลือใช่ไหมหลอมไปให้หมดเลยฮะเสร็จแล้วกดฮะกดหลอมลึกลับกดปุ๊บ กดไป เสร็จแล้วดูถ้วยสิออฟนี้เกลือตัดทิ้งถ้วยละอันนี้เกลือตัดทิ้งหัวอัตราคิฟื้นฟูเกลือตัดทิ้งหัวพลพิษเกลือดอกไม้เกลือเกลือแม่งหมดเลย จบเลย ก็ประมาณนี้คือเราก็ไปฟาร์มเรื่อยๆครับเวล45ถึง55เนี่ยเป็นช่วงของการฟาร์ม flag สร้างเนื้อสร้างตัวโอเคป่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะฟาร์ม flag ผมบอกทุกคลิปเลยนะก่อนที่เราจะฟาร์ม flag สิ่งที่สำคัญก่อนฟาร์ม flag ก็คือ1ครับเวลตัวละครต้อง80ครับ1เลยนะ2อาวุธต้อง80ครับ3 skill พรสวรรค์จะต้องเต็มฮะถ้าคุณจะฟาร์ม artifact แต่ว่าตัวละครคุณยังเวล50อยู่ยังเวล60อยู่อาวุธคุณยังเวล40อยู่ ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องไปอัพเวลตัวละครให้เวล80อาวุธเวล80พรสวรรค์เป็น888หรือไม่ก็811ก็ได้สำหรับ Ganyu นะอัพ skill ที่1เป็นหลักเนาะ ส่วนตัวละครในปาร์ตี้อื่นก็อัพเวล80ให้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัว heal ตัวอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ประมาณนี้นะแนะนำว่าเวล45ถึง55ฟาร์ม flag ชิมนะว่า Emblem เหมือนเดิมแล้วออฟเกลือมาหลอมเป็น Wanderer Tube แล้วทีนี้ Ganyu จัดทีมยังไงพี่ดีพี่ สำหรับคนที่ไม่มีปู่จงเอาแบบไม่มีปู่จงก่อนเนาะตำแหน่งแรกครับ Ganyu ต้องการโล่ Ganyu ต้องการโล่นะฮะเพราะฉะนั้นตัวแรกที่ต้องมีคือโล่ตัวโล่ก็คือเป็นปู่จงใครมีปู่ใช้ปู่โอเคไหมใครมีปู่ใช้ปู่ ใครไม่มีปู่ใช้ตัวโล่อื่นได้ยกตัวอย่างเช่นดิโอนา โอเคไหม ใคร เอาไงต่อใครไม่มีดิวน่าเอาตัวอะไรอีกตัวโล่ตัวอื่นดูซิมีไหม ตัวโล่ตัวอื่นก็อาจจะเป็น ตัวอะไรอีกเดีย เลล่าเลล่าเลล่าตัวเปิดโล่ ไม่มีเลล่าพี่ผมไม่มีปู่จงไม่มีดิวน่าไม่มีเลล่า ก็ต้องอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็น ตัวอะไรอีกเดีย น้องกีตาร์ไม่มีกีตาร์โนเอลโนเอลโนเอล โนเอลก็ได้ ต่อไป Ganyu เป็นธาตุน้ำแข็ง เวลาเราเจอมอนเป็นมอนน้ำแข็งถูกไหมเรา Ganyu เราตีไม่เข้าถูกไหมครับ Ganyu ตีไม่เข้าทำไงฮะใส่ไฟลงไป ใส่ไฟลงไปตัวหนึ่งเพื่ออะไรฮะเพื่อแก้ทาง monster น้ำแข็งเพราะว่า Ganyu เราเป็นน้ำแข็งเราตีน้ำแข็งไม่เข้า เราต้องมีไฟตัวหนึ่ง ถ้างั้นใส่ไฟไปตัวหนึ่งครับไฟใส่อะไรฮะเซียงหลิงครับตัวแจกฟรีอยู่แล้วใส่เซียงหลิงไปไม่ก็แอมเบอร์ ตัวอะไรก็ได้ที่เป็นธาตุไฟฮะที่มันแบบว่ากด skill ธาตุไฟแล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัวออกเอ้ยไม่ดิ ไม่ต้องยืนตีอ่ะเปลี่ยนตัวออกได้เลยอ่ะ เป็นเซียงหลิงเป็นโทมะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็นธาตุไฟอ่ะใส่เพอะ ตัวหนึ่งแล้วต่อไปใส่อะไรดีอ่ะพี่ มี Ganyu และเป็นน้ำแข็งและมีไฟแล้วสมมุติเราเจอ monster ธาตุไฟล่ะทำไงดีก็ต้องมีน้ำตัวหนึ่งนะฮะสุดท้ายแล้วก็ไปบรรจบที่ไฟน้ำน้ำแข็งโอเคป่ะปาร์ตี้3ตัวไฟน้ำน้ำแข็งนะฮะเพราะงั้นตัวสุดท้ายตัวน้ำครับใส่น้ำไปตัวหนึ่ง เอ๊ะใส่น้ำอะไรจะไปดีอ่ะ เราอาจจะเปิดกาชาลูกเลยอาจจะได้โมนามาตัวหนึ่ง หรือว่าเราอาจจะมีซิงชิวใช้ซิงซิวไปก็ได้ หรือใครบอกว่าเอ้ยพี่ผมไม่มีน้ำเลยใส่บาบาร่าได้ไหมพี่ใส่ได้บาบาร่า แต่ได้ บาบาร่าเป็นตัว heal ไง เนี่ยจบปาร์ตี้ครบละบาบาร่า heal Ganyu damage โนเอลเปิดโล่เซียงหลิงแปะไฟ ได้นะตีเนี้ยใช้ได้ ได้แล้วเนี่ยตีเนี้ยได้แล้วลงตัวแล้วโอเคแล้ว แค่นั้นเองฮะง่ายๆเลยฮะง่ายไหม สมมติว่าเอ้ยพี่ผมไม่อยากเอาเซียงหลิงมาเป็นไฟผมขอเปลี่ยนเป็นเบเนตได้ไหม เป็นเบเนตแล้วปุ๊บตัวน้ำเปลี่ยนตัวอื่นฮะ เพราะมีตัว heal เป็นเบเนตแล้วไงเราอาจจะเปลี่ยนน้ำเป็นโมนาเป็นโมนาปุ๊บได้ไหม ได้ปะได้ นะตีนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดน้องเปลี่ยนใหม่พี่ผมมีปู่จงใส่ปู่จงได้ไหมได้ปู่จง ผมเปลี่ยนน้ำเป็นตัวอื่นได้ไหมผมใส่เป็น อะไรดี ผมเป็นไรเดนได้ไหมเอาไรเดนมาได้ไหม ได้ ยังไงก็ได้ เอาง่ายคือ Ganyu กับปู่เนี่ยอยู่คู่กันแล้วแล้วมีไฟตัวหนึ่งคอยแก้ทางน้ำแข็งจบ โอเคไหมฮะ ใครที่อยากให้ผมช่วยจัดทีมแนะนำของจัด artifact ให้ก็บอกได้นะต่อไปสาย end game ครับ สาย end game ก็ Wanderer Tube 4 ชิ้นเหมือนเดิมฮะ artifact เนี่ยคือตั้งแต่เวลช่วง 45 ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มทำ Wanderer Tube ถูกไหม แล้วก็ทำ Wanderer Tube ยาวๆเลยครับ Wanderer Troupe ยาวๆเลยทำ Wanderer Troupe ตั้งแต่เวล 4-5 เย็น end game เลยฮะ คือนั่งคัด flag ฟาร์ม flag คัด flag ไปเรื่อยๆอ่ะเน้น off ไปที่อะไรฮะ โจมตีอัตราคิความแรงคิชำนาญธาตุโอเคไหมโจมตีอัตราคิความแรงคิชำนาญธาตุนะฮะ4 off หลักๆเลยคัดไว้พยายามคัดไว้ พยายาม balance นะฮะโจมตีอัตราคิแรงคิชำนาญธาตุโจมตีอัตราคิแรงคิชำนาญธาตุอะไรเงี้ยท่องไว้ในใจ ให้มันได้ประมาณ3 off เนี้ยโจมตีอัตราคิแรงคิชำนาญธาตุ นะ stat ก็ประมาณสัก2,000โจมตี อัตราคิสัก50 60 70แล้วแต่เลยค่ะขอให้มันติดคิบ่อยๆอ่ะความแรงคิ200บวกชำนาญธาตุสัก200 400อย่างเงี้ยถ้าทำได้นะก็พยายามดันเข้าไป พยายามดันเข้าไปทำไงก็ได้ให้มันชำนาญธาตุเยอะๆเพราะว่าน้ำแข็งตีไฟเป็น reverse melt reverse melt มันสามารถติด critical ได้นะครับชำนาญธาตุของ Ganyu นะฮะน้ำแข็งตีไฟติด critical ได้ครับ reverse melt ติด critical ได้ ก็เดี๋ยวผมไปลองเล่น combo ให้ดูกันอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเล่น combo นะฮะอาจจะใส่เป็นซูโคสักนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ไปลองเล่นให้ดูก่อนสักนิดนึง เดี๋ยวไปหามอนตีก่อนนะ ไปตีแถวไหนดีวะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดู ไปลอง test ดีกว่า เอ๊ะไปตีมอนแถวไหนดีเนี่ย ผมขออนุญาตใช้ปู่นะเพราะปู่มันเปิดโล่ได้ดี เอ๊ะ monster มันไปไหนกันหมดวะเนี่ย เฮ้ย monster อยู่ไหนวะเนี่ย monster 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 อยู่ไหน ปกติต้องมี monster ออกมาแล้วสิ เฮ้ย monster อ่ะมี monster โง่อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ เปิดโล่ก่อน เนี่ยปึ๊บ จะสังเกตว่ามันมีโล่เราตีมันไม่เข้าเห็นไหมฮะ เนี่ยข้อดีของการมีโล่เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนตี knockback หรือว่าโดน damage เข้าเลือดนะฮะปลอดภัยหายห่วง นะครับเวลาเล่นตัวสายเวทหรือตัวสายธนูฮะแนะนำว่าต้องมีโล่นะ
ที่
ไม่งั้นเราจะเหนื่อยนะอ่ะผมลองเล่นดูนะสมมุติผมไม่ได้มีโล่นะอ่ะผมชาร์จยิงเลยแบบสดๆเลยไม่มีโล่อ่ะผมชาร์จยิงแบบไม่มีโล่เลยชาร์จยิงสดเลยไม่มีโล่อ่ะดู ผมชาร์จยิงก็ปึ๊บปึ๊บปากเห็นไหมกระเด็นเห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันกระเด็นเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นนะฮะแนะนำว่าควรจะมีโล่นะฮะเวลาเล่นจะได้เล่นสบายเล่นง่ายนะครับ แล้วสังเกตว่าเวลาเจอมอนน้ำแข็งเห็นไหมฮะเจอมอนน้ำแข็ง ถามว่าน้ำแข็งเราตีเข้าไหมไม่เข้าใช้อะไรฮะใช้ไฟแก้ทางฮะ ใช้ไฟแก้ทางน้ำแข็งครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดเห็นไหมฮะ เราต้องมีไฟหนึ่งตัวในปาร์ตี้เพื่ออะไรฮะแก้ทางน้ำแข็งครับ แล้วเราค่อยเอา damage น้ำแข็งเราค่อยมาตีทีหลังแบบนี้นะฮะมันเป็นน้ำน้ำใช้อะไรฮะน้ำแข็งตีฮะ ปึกปึก ปึกปึกยิงเข้าไปยิงเข้าไปเป็นน้ำใช่ไหมบนน้ำแข็งตี เจอน้ำแข็งอะไรฮะเอาไฟตี เจอไฟเอาอะไรตีฮะน้ำตีถ้ามีน้ำก็ใช้น้ำตีเห็นไหมครับ เข้าใจใช่ไหมฮะที่ผมบอกว่าให้คุณจัดตี้ไฟน้ำน้ำแข็งเพื่ออะไรฮะเวลาเจอมอนไอ้พวกนี้ฮะเราจะได้แก้ทางได้นะฮะก็ประมาณนี้ใครงงสงสัยยังไงคอมเมนต์มาถามได้เลยถ้าเกิดใครชื่นชอบอยากให้ผมทำคลิปตัวละครไหนอีกก็บอกได้นะฮะคอมเมนต์บอกได้นะฮะ ผมบอกเลยว่าคลิปไกด์ของแอดแมวไม่มี intro ไม่ตัดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะกูขี้เกียจครับจบฮะ